กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ สามสิบแปด แผนใหม่ หลังจากกิจกรรมบางอย่างที่ห้องน้ำ สุดท้ายก็ย้ายมาบนเตียงนอน พายถึงกับต้องผ่อนลมหายใจออก เพราะดาราเอาแต่บอกว่าตัวเองเหนื่อยแล้ว กระนั้นคำว่าเหนื่อยของดารา น่าจะเหนื่อยคนละแบบกับพาย เพราะคนน้องน่ะ เอาแต่ยั่วกันไม่ยอมหยุด ความน่ารักของดารานั้นทำให้พายถึงกับกดจมูกลงบนพวงแก้ม ชื่นใจพี่จังเลย ก็เขาน่ารัก เพราะแบบนั้นพี่พายก็เลยตกหลุมรักเขา พายไม่ได้ปฏิเสธ หากแต่เอาแต่มองคนสวยของตัวเอง เอาเป็นว่าเราดีกันเนาะ ค่ะ ดารารักพี่พายนะ ถึงพี่พายจะดื้อ แต่เขาก็ยังรัก พี่ดื้องั้นหรอคะ พายยิ้มน้อยๆ ใช้มือทัดผมให้ดาราคนสวย จากนั้นก็กดจูบลงหน้าผาก อืม พี่พายดื้อ แต่ว่าดาราก็รักเหมือนเดิมค่ะ ดารายิ้มหวาน รอรับจูบจากคนพี่ เงินถ้าต่อไปพี่ดื้อกว่านี้ล่ะ รักเหมือนเดิม เป็นพี่นี่มันดีจริงๆเลยนะ มีนักแสดงซีรีส์มาหลงรัก ใช่ค่ะ มันคือเรื่องจริง ดารากล่าวอย่างอวดๆ เธอมีความสุขมาก หลังจากเราไม่เข้าใจกันนานสองนาน ขณะที่กำลังคุยกันนี้ มือของดาราก็ซุกซนไปแบบไม่ยอมหยุด ชาติที่แล้ว เจ้าดาวน้อยเกิดเป็นไก่หรือเปล่านะ หรือเป็นดาวลูกไก่ ทำไมเขี่ยเก่งเหลือเกิน จะต่ออีกรอบไหม พี่ยังพอได้นะ ใบหน้าเจ้าเล่ห์เผยขึ้น เมื่อเจ้าดาวลูกไก่เห็นแบบนั้น ก็รีบชักมือกลับ กลัวว่าตัวเองจะแข้งขาอ่อนไปทำงานนะสิ พรุ่งนี้ดารายังเหลืออีกฉาก เป็นฉากขอแต่งงาน แต่จะถ่ายทำช่วงพระอาทิตย์ตก เขาไหวนะ แต่คิดว่าคนแก่แถวนี้อยากพักหรือเปล่า นั่นไงล่ะ เจ้าดาวน้อยทำทรงไว้ฟอร์มเหลือเกิน พายถึงกับเลิกคิ้วมองคนท่าเยอะ จริงเหรอคะ แต่เห็นว่าขาอ่อนแล้วนะ ถ้าเป็นพี่พายคนเก่าก็ต้องยอมเขาสิ ต้องบอกว่าจริงด้วย พี่ว่าพี่ไม่ไหวแล้วค่ะดารา แบบนี้ไงคะ พี่พายต้องรักษาหน้าให้ดาราตลอดนะ พายส่ายหน้าด้วยรอยยิ้ม ก็นี่มันพายคนใหม่นี่คะ ไม่รู้ล่ะ บอกว่าอยากได้อีกรอบ เดี๋ยวพี่จัดให้เลย พลังยังเหลือ ดาราถึงกับรีบหันตัวนี้ เรือนกายงดงาม ผิวพรรณก็ดีมาก เล่นเอาพายถึงภูมิใจเล็กๆว่า ตนเองช่างมีบุญที่ได้เป็นคนรักของดาราคนนี้ แบบเนี้ยเขาเรียกสวยขยี้ใจหรือเปล่าคะ พายทำทีเอามือปิดตาเพราะออร่าของน้องช่างกระแทกใจพายเหลือเกิน บ้าเขาเรียกว่าสวยขยี้คุณคริสต่างหากละคะ คะ พายลุกขึ้นจากนั้นก็เดินตามดาราไปไม่ค่อยเข้าใจมุกของดาราสักเท่าไหร่ ที่พายไม่รู้เรื่องคุณคริสนะเขามีชื่อเต็มว่าคุณคริส อืม <laughs> พูดไม่ได้หรอก แล้วดาราก็ขำมากที่คนพี่ไม่ทันมุก อ๋อแก่แดดมากไปแล้วนะคะ พายรู้แล้วน้องลามกสินะ ดารายี่สิบแล้วค่ะบรรลุนิติภาวะแล้วด้วยแหละ เธอหันมาลาบลิ้นให้พายอย่างน่ารักแต่คนตัวโตกว่ากลับโถมตัวเข้าหาก่อนจะปล้นจูบกัน อืม พี่พายเขาไม่ไหวแล้ว ดาราทำเสียงอ้อนหนักมาก พอดีมันหมั่นเคี้ยวคนแก่แดดอีกอย่างพี่อยากจะทักทายคุณคริสจัง อืมถ้าทักทายคุณคริสด้วยคุณลิ้นก็คิดว่าน่าจะละมุนละไมดีเหมือนกันนะคะ พายถึงกับอมยิ้มดาราแก่แดดขึ้นทุกทีแล้วไม่เคยกลัวอะไรจริงๆสินะ จะเอาจริงหรือเปล่าดาราท้าเมื่อเขาเอาแต่มองมาแต่ไม่เห็นทำอะไรสักอย่าง เอาดีไหมนะ พายเริ่มเล่นตัวก็น้องแก่แดดเกินไปนี่ ดีไม่ก็ไม่ต้องเอาเขาไปอาบน้ำแล้วจะไปกินข้าว ว่าแล้วดาราก็สะบัดวับอย่างคนสวยแน่นอนว่าดาราคือคนสวยค่ะ งั้นเปลี่ยนใจแล้ว พายเดินเข้ามาหาคว้ามือคนรักดึงเข้ามากอดจากนั้นก็อุ้มร่างบางไปที่โซฟาในห้องนอน เขาวันนี้อากาศสดใสแต่คงไม่สู้อารมณ์ของดาราหรอกจะว่าไปแล้วก่อนหน้าเหมือนมรสุมพัดเข้ามาในชีวิตเกิดความไม่เข้าใจระหว่างกันและกันขึ้นแต่วันนี้มันกลับต่างออกไป เป็นอะไรอารมณ์ดีเชียวพอเอมิลี่เดินเข้ามาหาดารามองซ้ายมองขวาใบหน้าที่สดชื่นร่าเริงพลันหุบยิ้มลงเสียสิ้นดารากลัวคนรักจะมาเห็นเข้านะสิ เอมเธอเรียกชื่อเพื่อนราวกับมีอะไรกำลังอยากคุยต่อ ว่ายังไง คือ ช่วงนี้เขาเข้าใกล้เอมไม่ได้นะพี่พายดุเขาเราเพิ่งคืนดีกับพี่พายนะ จากใบหน้าสดชื่นแจ่มใสของเอมมี่กลับแปรเปลี่ยนเป็นเศร้าก็นึกว่าจะทำให้ดาราเห็นใจกันได้แต่แล้วดาราก็ยังตัดสินใจเลือกคนรักเหมือนเดิม งั้นเหรอ อืม ก็ได้ งั้นเราไปก่อนนะ เจอกันตอนเข้าฉากก็แล้วกัน ร่างสูงของเอมิลี่เดินจากไปแล้ว พร้อมๆกับดาราที่ทำตาเศร้าละห้อย เธอเสียใจก็เพื่อนอุตส่าห์มาคุยด้วย แถมเอมิลี่ยังมีบุญคุณกับดาราอีก ไม่ใช่ว่าดาราไม่รู้สึกอะไร เธอสงสารเพื่อน ไหนจะต้องทำงานด้วยกัน ดาราตัดสินใจหันไปหา เพราะว่าพอยกมือเรียก เอมิลี่ก็เดินหนีไปไกลเสียแล้ว เธอจึงกลับมาแล้วถอนหายใจอีกรอบ เมื่อถึงตอนที่เข้าฉาก วันนี้เอมิลี่ไม่ค่อยมีสมาธิ อาจคงเป็นเพราะอิทธิพลของการที่เพื่อนสั่งว่าห้ามเอมิลี่เข้าใกล้นั่นเอง แล้วแผนที่วางไว้มากมายนั้น มันเพื่ออะไรกันล่ะ เอมิลี่ได้แต่ครุ่นคิดในใจไม่ยอมหยุด กว่าจะถ่ายฉากขอแต่งงานได้ มันก็กินเวลาไปหลายเทค พอดีกับแสงสีส้มนวลๆของพระอาทิตย์ที่ลับหายไปกับขอบฟ้า วันนี้พวกเราฉลองกันนะ ผู้กำกับบอก เหล่าคนในกองต่างเฮโล เนื่องจากเครียดกันมาตั้งแต่ขึ้นกอง นี่ถ้ารู้เรื่องของดารากับเอมิลี่หนีคนร้าย ทั้งกองถ่ายคงได้วุ่นวายมากกว่านี้ หลังผู้กำกับสั่งคัด เอมิลี่ยิ้มให้กับดารา จากนั้นก็เดินออกมาเหมือนงอน ตั้งแต่ทำงานด้วยกันมา ระหว่างเอมิลี่กับดาราไม่เคยเป็นแบบนี้ วันนี้เอมิลี่อึดอัด ใจลอยมากเป็นพิเศษ ส่วนดาราแม้จะรู้สึกการกระทบกระทั่งบ้าง แต่เธอก็ไม่หลุดเมื่อต้องทำงาน เอม ดาราเรียกเพื่อน เกิดเป็นเธอช่างยากลำบาก ดาราไม่รู้ว่าเธอจะต้องเลือกใครดี ระหว่างเพื่อนหรือคนรัก อันที่จริงแล้ว พวกเขาต่างฐานะ ดาราควรจะมีคนทั้งสองในชีวิต คนหนึ่งคือเพื่อนสาว อีกคนคือคู่ชีวิต คิดมาแล้วเจ็บปลาบในหัวใจ ดาราเดินมาดักหน้าเอมิลี่ สีหน้าของเจ้าตัวเหมือนจะเคืองกันมาก เอมิลี่ ดาราขอโทษนะ ดาราคิดในใจ และนั่นคือสีหน้าที่ดาราง้องอนเพื่อน ต้องเคลียร์กันให้เข้าใจก่อน บอกเหตุผลกับเพื่อน เราจะได้ร่วมงานกันต่อ พี่พาย ไม่ให้เข้าใกล้เราไม่ใช่เหรอ เสียงเอมิลี่กล่าว ทั้งงอนและเคือง น่าแปลกที่เอมิลี่ไม่ได้รับสาย หรือว่าเจอหน้าพายอีก ไหนจะดาราที่ยังปกติกับเอมิลี่อีก ก็ไหนนุสราบอกว่าจะบอกความจริงกับพายแล้ว หรือว่านุสรายังไม่ได้บอกกันนะ เอม เขาขอโทษนะ แต่ว่าพี่พายคือคนสำคัญของเขา ได้ยินแบบนี้ เอมิลี่ก็ยิ่งคิดว่าเหมือนดาราเอาเศษแก้วแหลมมาแทงที่ลำคอ เอมิลี่จุกมาก จุกแบบพูดไม่ออก เข้าใจแล้ว งั้นต่อไป เราก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันก็แล้วกัน ดาราอยากจะร้องไห้ มิตรภาพของเราหลายสิบปี มันจะจบลงแบบนี้จริงๆหรอ เราขอโทษนะเอม ดารากล่าวได้แค่นั้น เข้าใจแล้วล่ะ ว่าแต่เรื่องคนร้ายที่พายตามได้หรือยัง เอมิลี่เปลี่ยนเรื่องกลัวพายจะตามคนร้ายจนเจอตอนนี้เอมิลี่กลัวเรื่องของนุสราที่จะแชร์กับการตามหาคนร้ายของพายมากกว่าถ้าเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นรับรองว่าจบเห่แน่ๆพี่พายกำลังตามอยู่เหมือนกัน ดาราเดินตามเพื่อนไปรู้สึกสงสารเอมิลี่เพื่อนไม่ได้ผิดดาราคนนี้ผิดเองนั่นล่ะ ทางกองถ่ายเหมาร้านริมหาดมีอาหารเครื่องดื่มจำกัดเวลาให้ถึงเที่ยงคืนตอนนี้ทุกคนต่างก็นั่งกินกันอย่างสนุกสนานลมเย็นพัดมาแอลกอฮอล์ในร่างกายเองก็ทำให้ร้อนขึ้นไหนจากอาหารที่อร่อยมากบรรยากาศวันนี้จึงดูคึกคักเอมิลี่นั่งห่างจากดารามากเอาแต่เฝ้ามองอีกฝ่ายก่อนจะก้มหลบสายตาเมื่อดาราหันมาเจอและแล้วข้อความจากโทรศัพท์ทำให้เอมิลี่ตัดสินใจลุกขึ้นจากโต๊ะ ร่างสูงเดินเลียบชายหาดซึ่งมันไกลพอสมควรกับร้านที่กินดื่มกันยิ่งไกลออกมามากเท่าไรเอมิลี่ยิ่งรู้สึกว่าที่นี่มันเปลี่ยวเอามากๆจนกระทั่งมาถึงโขดหินอันเป็นที่นัดหมายของเอมิลี่กับคนตรงหน้าผู้หญิงสวมกี่เพ้าสีแดงหล่อนเหมือนมังกรที่ขึ้นมาจากทะเลดวงหน้างดงามหุ่นบอบบางทว่าสัดส่วนบ่งบอกว่าเป็นสตรีนั้นกลับไม่มีจุดใดบอบบางมันทั้งเต่งตึงและเย้ายวนไปหมดแต่โดยรวมแล้วสำหรับเอมิลี่ผู้หญิงตรงหน้างดงามแบบน่ากลัวเป็นที่สุด คุณบอกว่าจะช่วยให้แผนมันเร็วขึ้นนี่ เอมิลี่โทรหาอีกฝ่ายเพื่อขอความช่วยเหลือฟากแม่มังกรก็ส่งยิ้มอย่างมีเลสไนเธอเดินมาหาเอมิลี่พร้อมๆกับยื่นปืนในมือให้เอมิลี่เห็นก็ตกใจมากแม้จะเป็นคนชั่วแต่เอมิลี่ไม่เคยคิดจะทำร้ายหรือว่าสังหารใครมาก่อน ไม่จะให้ฉันฆ่าพายงั้นเหรอโทษทีฉันไม่ได้อยากให้ใครตายแล้วหรือจะเอาบ้านคืนไปหรือให้ฉันเป็นหนี้เหมือนเดิมฉันก็ยินดีเพราะฉันจะไม่ทำตามคำสั่งของคุณอีก แม่มังกรได้ตาหัวเราะทว่าเสียงนั้นกลับสะท้อนก้องในสมองของเอมิลี่อย่างน่าขนลุก ไม่ได้จะให้คุณไปฆ่าใครแต่แผนที่ฉันจะเล่าบางทีคุณอาจต้องมีมันไว้ป้องกันตัว ป้องกันตัวงั้นเหรอเอมิลี่ถามเมื่อฮุยเหยียนเดินมาจากนั้นก็สัมผัสที่มือเอมิลี่ราวกับโดนมนต์สะกดเธอรับปืนไปแบบงงๆสมองคิดอะไรไม่ออกเท่าไหร่ รับไปสิเธอต้องใช้มันป้องกันตัวเอาล่ะฟังแผนที่ฉันจะเล่าก็แล้วกัน แล้วเอมิลี่ก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งเมื่อแม่มังกรสัมผัสที่ใบหน้าจากนั้นให้เอมิลี่เดินตามไปเจ้าตัวเล่าแผนการไปด้วย ครั้นร่างบางของเอมิลี่เดินกลับไปที่ร้านอาหารแม่มังกรก็มองตามด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ทำไมคุณถึงอยากให้น้องสาวของคุณอยู่ใกล้ตัวล่ะคะ ฮุยเหยียนถามคนรัก หรืออาจเป็นเพราะว่าทุกอย่างฟ้ามันลิขิตเอาไว้แล้ว พายมาอยู่ใกล้ตัวพี่สาวอย่างฉันก็ดีแล้วนี่ จะได้ควบคุมชีวิตเขาง่ายหน่อย ฉันปล่อยให้พายอยู่ไกลตัวมานานแล้ว วายเป็นคนบอกกับคนรักอย่างฮุยเหยียนเอง กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ